เบิ่งไว้นั่นมาถึงมืออีกแล้ว โอ้โห คุณ คุณ
ตีไปก็ตีมาตีเฮาก็พอ
เห็นอยู่หันเห็นอยู่หัน
ปาดคอมันโหลด อย่าไปจ้องเขาหลายเว้ย
กูว่าแล้วสุอันซักได้เลยกูว่าแล้ว
โอ้สาวงาม
โอ้ย มักหน้าแม่งหัวมีสุก เอาแล้ว เอาแล้ว
อีกแล้วผู้สาว
ไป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 
เอาตีกันนี่นะ
โอ้ย หัวแตกหัวแตกหัวแตก
พ่อจะก่อน
โอ้ผู้สาวกูตื่นออกไปทางไหนแหละ ผู้สาวกูไปทางไหนล่ะ
เป็นเรื่องเหรอผู้สาวกู ง่ายถือขวดเนาะถือภาษาอย่างไร
ขวดบ่แตกความได้ก้นขวดบาด
โอ้ท่านเหตุการณ์
นี่นี่
เอาสุดท่านเหตุการณ์ ฮะ เออมีเหรอ มีระบอก
อาจจะมีดุน
อาจจะมีดุนอยู่ ใช่แหละ
พวกพวกที่อยู่แพนั่นนะพวกที่อยู่แพนั่นนะมาหาเรื่องแพนี่
สูตรแบบใหญ่ ฮะสูตรแบบใหญ่